ชี้วัด
ครับ
แต่เราไม่รู้หรอกระหว่างที่เราเดินตั้งแต่อย่างวันนี้วันที่30ใช่ไหมฮะ
ครับ
กว่าจะเดิน30พฤษภากว่าจะเดินไปถึงวันที่3กรกฎาคมเนี่ยมันก็เวลาอีกหลายวัน
ครับ
มันไม่แน่หรอกครับเหตุการณ์ทั้งหลายมันเปลี่ยนแปลงได้
มันเปลี่ยนทุกวินาที
มันเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
อย่างโหวตโนเนี่ยเป็นผลเบื้องต้นที่จะเกิดอะไรขึ้น
ครับ
นะตรงนี้เพียงแต่ประชาสัมพันธ์กันมากมากรณรงค์กันมากๆเนี่ยมันยังมีผลอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นผลของโหวตโนที่
ครับ ครับ
จากที่ประชาชนได้เข้าใจตรงนี้ขึ้นแล้วหรือแม้แต่พอถึงวันเลือกตั้งจริงๆผลของโหวตโนมันมากเนี่ยก็จะมีผลอะไรเกิดขึ้นเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับ
แต่ทุกอย่างไม่สายอยู่ที่ว่าจะไว้ก็ไม่มีการเลือกตั้งอาจจะเกิดขึ้นได้ไม่มี
ไม่ยัง
ครับ
การเลือกตั้งเนี่ยเราภาวนาเหมือนคุณเล็กกทมเมื่อสักครู่เนี่ยก็ตรงกันนะบอก
ครับ
ไม่อย่างเราเห็นอย่างเราเล่นเกมเนี่ยเรารู้ว่าเราไปประท้วงไอ้รัฐบาลหน้าด้านเนี่ยไล่มันยังไงมันก็ไม่ไปถูกไหมฮะ
ครับ
เราปฏิเสธนักการเมืองชั่วเลวเราก็รู้ว่าเราก็ปฏิเสธ เพราะเราปฏิเสธนักการเมืองชั่วเลวมันก็คือปฏิเสธการเลือกตั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่การที่จะมีการเลือกตั้งได้มันอยู่ที่ไหนล่ะมันอยู่ที่กกต.
อืม ครับ
ในความเห็นผมเนี่ยการกดดันมันต้องปฏิเสธกกต.เราไม่ได้เป็นศัตรูกับกกต.เราไม่ได้มีอคติเราไม่ได้โกรธกกต.
ครับ
แต่ผลพวงที่กกต.ทำมาเนี่ยมันทำให้บ้านเมืองเสียหาย
มัน ให้ผลผลิตที่เป็นนักการเมืองเลว
ให้ผลผลิตที่เสียหายนะไม่สามารถจะกำกับไอ้นักการเมืองที่มันเลวได้เพราะมันลูกไม้ลูกเล่นมันเยอะพูดง่ายๆว่าทำทุกอย่างไล่ไม่ทัน
ครับ ครับ ครับ
ก็ทำยังไงเราจะหาวิธีการเพราะนั้นเราก็ต้องไปปฏิเสธกกต.ก็ไปกดดัน
ครับ ครับ
การเล่นเกมตรงนี้กกต.มีเพียง5คนพวกพ้องไม่เยอะ
ครับ
กดดันง่ายหน่อย
ครับ
ไปกดดันกองทัพเขามีปืนยากหน่อยไปกดดันไอ้รัฐบาลมันมีอำนาจยากหน่อยเพราะนั้นก็ลองหันมากดดันกกต.กันบ้างก็ได้นะ
อืมยากหน่อย เออก็เป็นแนวทางหนึ่งเออเป็น
ครับ
มาเพราะคนน้อยไงมี 5คนเอง
แนวทางหนึ่ง ใช่ ใช่
ครับ
ใช่ไหมก็กดดัน
เพราะเขาก็จำนนแล้วนี่ว่า
เขาจำนวนแล้ว
ยังไงคุณก็ป้องกันและจัดการการสูญเสียไม่ได้
เขายอมรับแล้วด้วยแต่ว่ายังครับ
ถึงขนาดไปขอร้องโจรว่าอย่าปล้นนะอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ
อย่าปล้นนะปล้นเลยฮะ
สมมติว่า
ใช่
ใช่ไหมครับ
เรามีคนไม่กี่หมื่นเราไปกดดันที่กกต.ถูกไหมฮะเราก็
ครับ
ครับ
ไม่ได้ไปทำอะไรเราก็บอกก็ไปพูดให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้
ครับ
แล้วต่างจังหวัดก็ไปกดดันไอ้กกต.จังหวัดเอากันมาทุกจังหวัด
ก่อนจบคุณได้เลยขออนุญาตนิดเดียว
ครับยินดีครับ
ว่าเราพูดถึงนักการเมืองเร็วๆเนี่ยก็มีนักการเมืองดีๆที่จะมาลงสมัครครั้งนี้ก็มีเยอะนะ
ครับ
ต้องขออภัยด้วยท่านไม่เร็วท่านไม่เร็วแต่ว่าท่านเข้ามาในเหตุการณ์ตรงนี้มาเกลือกกลั้ว
เออ
เนี่ยอย่างพรรคการเมืองใหม่เนี่ยส่งตั้งปาร์ตี้ลิสต์20 คนอย่างเงี้ย
อืม
อาจจะเป็นคนใหม่ๆทั้งนั้นเลยนักการเมืองดีๆพรรคการเมืองใหม่ส่งผ่ามรสุมมาต้องขออภัยด้วยแต่ว่าท่านดีท่านอย่าไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปคิดในเรื่องเขาว่าพูดว่าเร็วเรื่องอะไรนะครับครับ
เออ ครับ ก็คือเขาว่าคนเลว
นะเขาว่าคนเร็วท่านอย่าไป
ส่วนคนดีก็คงไม่เดือดร้อนอะไรกับตรงนี้
ไม่เดือดร้อนอะไรครับ
นะครับ
ครับ
ท่านสุทธิจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ความหวังของประเทศไทยก็อยู่ที่พี่น้องประชาชนนะ
ครับ
คือถ้าคนไทยมีความกระตือรือร้นนะในเรื่องของบ้านเรื่องของเมืองเนี่ย ชีวิตของพวกเราก็จะดีขึ้น
ครับ
นะแต่ถ้าเผื่อเราไม่มีความกระตือรือร้นนะแล้วเราก็ไม่ช่วยนะเราก็ไม่ช่วยกันส่งเสริมในสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็อยู่ไปแบบเรื่อยๆเฉยๆบ้านเมืองเราก็คงไปไม่ทันเขาเพราะว่าอย่างคนไทยใช่ไหมเวลามีโอกาสไปเที่ยวสิงคโปร์ไปเที่ยวใกล้ๆที่ประเทศที่เขาเจริญแล้วมาเลเซียอะไรเงี้ยก็เห็นบ้านเมืองเขาเจริญเพราะอะไรก็เพราะว่าการเมืองเขาเนี่ยประชาชนเขาสนใจนักการเมืองเขาดีบ้านเมืองเขาเจริญก็อยู่กันสงบสุขนะบ้านเมืองสะอาดสะอ้านไปไหนก็สะดวกสบายแต่บ้านเมืองเราเนี่ยเมื่อประชาชนไม่กระตือรือร้นปล่อยให้นักการเมืองที่ไม่ดีไม่ดีเข้ามาทำงานบ้านเมืองให้ก็พี่น้องก็ได้รับทุกข์เข็นไปทั่วหน้ากันไม่ว่าจะเป็นแรงงานเกษตรกร
ครับ ครับ ครับ
โดยเฉพาะข้าราชการไทยเนี่ยผมว่าตอนนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มันเป็นทาสของนักการเมืองซะหมดนะผมว่าถ้าท่านไม่เลิกทาสบ้านเมืองก็จะลำบากเหมือนกัน
ครับ
ที่จริงร5เลิกทาสไว้แล้ว
ที่จริงก็ท่านรัชกาลที่5เนี่ย เสด็จพ่อก็เลิกทาสไปตั้งนานแล้วแต่ไอ้ข้าราชการก็ยังทำตัวเป็นทาสไอ้นักการเมืองผมว่ามันก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าไอ้ความกล้าหาญของแต่ละผู้คนเนี่ยมันต้องสะสมนะในจิตวิญญาณมาตั้งแต่เด็กต้องต่อสู้กันมาตั้งแต่เด็ก ไม่ใช่เป็นคุณหนูมาตั้งแต่เด็กพอมาทำงานมันก็เป็นคุณหนูเหมือนเดิมมันไม่เคยต่อสู้กับใครไอ้ในชีวิตของเราเนี่ยเราอยู่บ้านนอกมาเราเป็นเด็กที่ต่อสู้เราไม่เคยท้อถอย
ครับ
นะอยู่ตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆมาเนี่ยเราไม่ยอมให้ใครมารังแกต่อสู้มาตั้งแต่ในวัยเด็กจนกระทั่งถึงผู้ใหญ่ก็ต่อสู้มามันก็มีความกล้าหาญ ชอบในความยุติธรรมเพราะฉะนั้นมันจึงต่อสู้ได้ทุกโอกาส
ครับ
แต่ถ้าเผื่อ ยังฝึกฝนคนให้มาเป็นอย่างเงี้ย เป็นคุณหนูมาเรื่อยๆจนกระทั่งโตมามันก็เป็นคุณหนูไปตลอดในสุดมันก็ไม่เคยต่อสู้เพื่อใคร
ครับ
ไม่เคยเสียสละไม่เคยมีจิตที่จะเป็นสาธารณะก็ขอฝาก พี่น้องคนไทยนะฮะ เราต้องกระตือรือร้นนะฮะเราไม่ใช่ว่ามาสร้างกระแสปฏิรูปประเทศไทยไม่ใช่นะเราสร้างความกระตือรือร้นด้วยความรักนะในเพื่อนของคนไทยด้วยกันผมก็มีความหวังแค่นั้นแหละครับ
ครับ ครับ
ครับ
ครับรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันจันทร์ก็หมดลงนะครับสิ่งที่จะสู้เพื่อบ้านเมืองและประสบผลสำเร็จความสำคัญอยู่ที่ พี่น้องประชาชนจะต้องร่วมกันอย่างจริงจัง และถ้าจะสุทธิถ้าจะจำนงก็ได้ให้กุญแจแล้วว่ากุญแจสำคัญ ในวันนี้อยู่ที่กกต.และก็กองทัพที่จะมีความรอบรู้ และก็ตัดสินใจและที่สำคัญคือพี่น้องประชาชนจะต้อง กล้าที่จะแสดงออกและก็เท่าทัน รวมถึงการที่คุณอภิสิทธิ์และนักการเมือง ที่ได้รับรู้มาตลอดว่า นายกมาตรา 7 อาจจะเป็นทางออก ก็หมายถึงว่าใน2จังหวะนี้ ในช่วงนี้พี่น้องที่ไม่อยากให้มีการเลือกตั้ง ก็อาจจะมีความหวังไปจนถึงวันที่ 3 เมื่อถึงวันที่ 3 แล้วท่านต้องตัดสินใจว่าจะดำเนินการอย่างไรทั้งหมดทั้งสิ้นนี่คือรายการสู้เพื่อบ้านเมืองประจำวันจันทร์นะครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
ไม่มีดนตรีเลย เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้คำอำไพ เมืองนั้นบรรลัยแน่